ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับนี่คือ วิธีการยกเสานะครับ ง่ายแห้งครับ สมือนี่ ก็ต้องใส่แรงงานคนเลยครับ แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆ ตอนนี้เอาเสาไปลง ไปส่งให้ลูกค้า ก็ใส่เคนนะครับ ก็จะประมาณนี้ วิธีการเอาเสาขึ้นรถ ก็จะมีแบบนี้แหละครับซ้ำนี่แหละครับ แบบสบายๆนะครับ สมัยสมือนี่ ใส่รถ ยกสบายนะครับคนสองคนยกบ่ขึ้นนะครับ อ้าววางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อน นะครับ เพราะว่า น้องไม่ ผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัย ท่านผู้ชม ท่านผู้เบิ่งไว้ตรงนี้นำกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นการเก็บ นะครับ เก็บสลิง เก็บสลิงไว้นะครับแล้วก็เอารถลง เอาขาตั้งลงนะครับ ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ เรียบมีไว้สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ